บ้านสวนหมูกี้ สวัสดีค่ะ พรุ่งนี้ เราจะได้พบอะไร คงมีคำถามมากมาย ที่ไม่อาจรู้ว่าพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไร ไม่รู้ เราจะได้พบความสุข หรือเราจะต้องทุกข์เท่าไรไม่อาจทำให้เป็นเหมือนที่เราตั้งใจ กำลังจะปลูกเคลนะคะ
Okay.
อันนี้เป็นกระถางดินเผา เก่าๆแตกๆนะ แตกแค่นี้ <laughs> ให้เหลือพื้นที่สัก2/3เนี่ยเราก็สามารถที่จะปลูก ผักปลูกหญ้ากินได้นะคะ
Okay.
อย่าไปทิ้งไปขว้างนะสมัยก่อนก็ตะบี้ตะบันนะซื้อกระถางมาปลูกต้นไม้ใบหนึ่งก็หลายตังค์นะคะ เดี๋ยวนี้มันก็แพงขึ้นเนาะอะไรมันก็แพงขึ้น หลังๆนี่ก็เริ่มคิดได้นะ <laughs> ก็เลยเอาเนี่ยพวกวัสดุเหลือใช้ถังสีนะ ซึ่งเรามีอยู่ มากมายตะพื้ตะพือในบ้านนี่นะเราพยายามเอามา reuse ใช้ซ้ำนะไอ้กระถางนี้ถ้าเราปลูกกินเองก็ไม่ต้องซีเรียสคุณผู้ชมก็ไม่ต้องสวยงามมากก็ได้
แตกๆบ้างนะ ก็เอามาปลูกต้นไม้เป็นแนว art อย่างน้อยปลูกผักก็ได้กินผักนะคะ
นะถ้ามีจานรองกระถางยิ่งดีนะคะ ปลูกหน้าร้อนใส่น้ำรอไว้นะ ก็คือกลางวันนี้เราไม่ต้องมารดน้ำเลยนะคะ มันก็จะเป็นเหมือนแหล่งน้ำนะ เป็นแก้มลิงก็ไม่อะไรประมาณนั้นแหละ เป็นแหล่งที่ให้ความชื้นต้นไม้ที่เราปลูกนี่นะ มันร้อนมากนะ ต้องวิ่งมารดน้ำเที่ยงบ่ายๆก้อนถ่านก็ได้นะคะ อันนี้พอดีหินอันนี้เรามีเหลือมากมายกับกองรอบๆบ้านก็เอามาไหลออกไปซะหน่อยนะรองก้นกระถางแล้วก็นี่รองด้วย เศษใบไม้ผุๆอันนี้ก็กวาดมาจากรอบบ้านนะคะ มีมากมายมหาศาลบานตะไทยถ้ามีใบไผ่ก็ผสมลงไปด้วยก็ดีนะคุณผู้ชมอันนี้ก็เป็นแหล่งอาหารมีประโยชน์ต่อพืชนะคะถ้าเขาผ่านการย่อยสลายออกมันก็จะช่วยบำรุงพืชและบำรุงดินด้วยนะคะ ใบไผ่นี่ก็ประโยชน์เยอะทำเป็นปุ๋ยหมักใบไผ่ก็ได้นะ
Okay.
หินรองก้นกระถางแล้วก็เป็นซากใบไม้ผุๆหลังจากนั้นก็เป็นดินนะคะ ก็ใช้ดินที่เราหมักเองนี่แหละค่ะ ดินเนี่ย นะดูดินเราซะก่อนนะไม่ธรรมดานะคะ ก็คือ <laughs> ดินแล้วก็มีเศษซากอินทรีย์
มีปุ๋ยคอก ปุ๋ยหมักเศษใบไม้
แล้วนะน่าจะประมาณ2 เดือนอัพแล้วนะคะ ก็พร้อมใช้นะ อันนี้ก็คือมีปุ๋ยมีแร่ธาตุพอสมควรแล้วนะคะ
พร้อมใช้ประมาณ
Okay.
ปลูกใหม่ๆเราจะไม่ได้เพิ่มอะไรเข้าไปอีกนอกจาก อันนี้ใช้แทนปูนขาวก็คือขี้เถ้าแล้วก็มีเศษถ่านป่นลงไปนิดหน่อยนะใส่ดินลงไปโลด
สองกล้านี่ก็เลย
ย้ายลงปลูกซะเลย เราจะได้เพาะรุ่นใหม่นะคะจริงเคลก็เริ่มเพาะรุ่นต่อรุ่นมาแล้วรู้สึกว่าเขาเนี่ยไอ้ตรงเนี่ยกำลังน่ารักเลยนะ อันนี้เป็น baby kale นะ สามารถที่จะเด็ดใบไปกินได้แล้วนะ กินสดๆที่ตัดใบกินเหมือนสลัดนั่นคือสามารถที่จะตัดเนี่ยถ้าเราไม่ซีเรียสว่าจะเลี้ยงให้เขา
เท่านี้ก็แหละ
โตไปกว่านี้ อันนี้ประมาณ2 เดือนนะเคล
เนี่ย บางคนบอกว่าปลูกแล้วทำไมไม่ค่อยหยิกนะ จากที่ไปหาข้อมูลมาจริงๆแล้วมันก็ขึ้นอยู่กับสายพันธุ์นะถ้าเป็นเขียวนี่ก็มันก็จะมีหลายสายพันธุ์นะจากเยอรมันบ้างจากฮอลแลนด์บ้างอะไรอย่างเงี้ยลักษณะการหยิกของเขาก็จะแตกต่างกันไปบ้างนะ บางสายพันธุ์หยิกไม่มากนะคะ เคลเยอรมันนี่ก็จะหยิกแบบหยิกย้อยหยิกเป็นอยู่กับสายพันธุ์นะจะหยิกไม่หยิกแล้วก็
Okay.
อายุนะคะอายุของเขาด้วยนะอายุเขาต้องมากหน่อยสักครึ่งปีอัพนะคะเขาถึงจะเริ่มหยิกหยิกมากๆเลยนะบางคนก็อาจจะเพิ่งปลูกไป 2-3 เดือนก็เอ๊ะทำไมยังไม่ค่อยหยิกอะไรอย่างเงี้ยนะคะและอีกอย่างก็คือเคลนี่เป็นคะน้าเมืองหนาวเนาะมาปลูกที่เมืองไทยนี่ก็ปลูก ได้เหมือนกันนะคะแล้วก็เจริญได้ดีในช่วงหน้าหนาวนะแต่ถ้าเป็นหน้าร้อนหน้าแล้งเนี่ยอากาศอบอ้าวมากๆเนี่ยเขาก็จะไม่ค่อยหยิกนะคะ
สภาพอากาศก็มีส่วนเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วเวลาปลูกกลางแจ้งเนี่ยบางคนบอกว่าเคลชอบแดดจัดเขาชอบแสงก็จริงค่ะ แต่ว่า แสงบ้านเรานี่มันมาพร้อมกับความร้อนนะคะ มันเป็น summer ที่หฤโหดเกินไปสำหรับเคลนะ
ตามความรู้สึกนะนี่ที่เลี้ยงมาสักพักหนึ่ง2 เดือนกว่าแล้วนะคะ ก็คือเขาชอบแสงแบบว่าช่วงเช้าครึ่งวันเนี่ยโอเคนะคะจนถึงเนี่ย เกือบเกือบเที่ยงเนี่ยกำลังดีนะ แต่ถ้าเกินนั้นไปถ้าบ่ายคล้อยไปจนถึงยิงยาวได้แสงตลอดยาวนานทั้งวันเนี่ยเขาจะเริ่มสลดหดหูนะคะ
โดยเฉพาะเคลไดโนเสาร์น่ะนะคะ จะแบบโอ้ใบนี้ ลู่ลงหาดินเลยนะคะ แบบเห็นได้ชัดเลย ต้องไปให้น้ำช่วงเที่ยงนะคะ
คือเขาไม่ชอบความร้อนมากนั่นเองนะอุณหภูมิที่เขาเจริญได้ดีช่วง 20-25 องศา คล้ายๆสตรอเบอรี่เลยนะคะ เคลชอบแสงใช้สังเคราะห์ปรุงอาหารก็จริงก็เหมือนพืชทั่วๆไปแต่เขาไม่ได้ชอบความร้อนตะพึดตะพือร้อนอบอ้าวอย่างเมืองไทยนะคะ
Okay.
ถ้าเราจะปลูกเคลกลางแจ้งเราควรจะมีสแลนพรางแสงให้เขา สัก 50-60% หรือปลูก บริเวณที่มีแสงสักครึ่งวันหรือใต้ต้นไม้รำไรที่มีพอแสงผ่านได้นี่เขาก็อยู่ได้ยาวดังเช่นต้นนี้นะกล้าเคลไดโนเสาร์นะคะที่
แล้วก็นะคะ
ย้ายมาปลูกเมื่อวานนี้นะคะ คานะอยู่ใต้ชายคาแล้วก็ได้แสงจากคาแผ่นใสเข้ามาด้านข้างนะคะแล้วก็แสงด้านระเบียงด้านหน้ามาถึงบริเวณนี้ประมาณ 10 โมงนี่แสงก็หมดแล้วนะคะ เนี่ยก็เพิ่งปลูกเมื่อวานนี้นะก็ไม่ได้มีอาการสลดหดหู่แต่อย่างใดนะ เปรียบเทียบกับเคลในสนามหน้าบ้านนะคะเดี๋ยวจะพาไปดูว่างๆนะคะ ก็ช่วงเที่ยงช่วงบ่ายนี่หล่อนจะโอ้โหแบบว่า ไม่ค่อยจะสู้โลกนะคะ
ไม่ค่อยจะสู้โลกนะคะ
ต้องไปเติมน้ำให้เขาหลังจากนั้นพอเขาได้น้ำเขามีการดูดซึมน้ำเข้าสู่ลำต้นแล้วก็จะค่อยๆสดชื่นขึ้นมา
ถ้าจะปลูกกลางแจ้งนี่ควรจะเลือกโซนหน่อยนะคะอย่าให้โดนแสงเยอะ หรือไม่ก็แสงแค่ครึ่งวันนะคะเดี๋ยวมันจะไม่เสร็จเดี๋ยวมาปลูกเคลต้นน้อยๆ2ต้นนี้ก่อน
Okay.
ใส่ดินลงไปสัก 80% ของกระถางนะคะพอประมาณนั่นแหละนะเพราะว่ากล้าเคล กล้าเล็กอยู่เราก็ใส่ดินได้เยอะ แต่ถ้าเป็นกล้าโตๆนี่เราก็เผื่อพื้นที่หน่อยนะอันนี้นะหลังจากนั้นเราก็จะใส่ลงไปหน่อยนะคะขี้เถ้าแล้วใช้แทนปูนขาวนะถ้าใครไม่มีขี้เถ้าก็ใช้ปูนขาวแทน ใส่ไปได้เลยสัก2กำมือนะคะถ้าเป็นปูนขาวก็สักครึ่งกำมือนะหลวมๆต่อ1กระถางนะขี้เถ้าเนี่ย เหตุผลที่ใส่ก็คือแทนปูนขาวนะคะปรับสภาพดินแล้วก็ช่วยกันมะรงแมลงนะแล้วก็เป็นแร่ธาตุอาหารรองให้กับพืชด้วยนะคะเสริมกันไปนะคะฐานด้วยนะคะเศษถ่านถ้ามีใส่ลงไปด้วยเลยอันนี้เป็นแหล่งที่อยู่ของจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์นะจุลินทรีย์ที่ช่วยทำให้ดิน ร่วนซุยนะคะ รากเดินดีพืชโตเร็วนะ
Okay.
นะก็เอาตะเกียบหรือไม้อะไรก็ได้นะแย่ๆรูนิดนึงนะคะเขาก็จะดันขึ้นมาได้อย่างง่ายดาย ก่อนที่จะย้ายกล้าเนี่ย ประมาณ 2-3 ชั่วโมงไม่ต้องรดน้ำนะคะ เนี่ยดินเขาจะได้ไม่แตกนะจะเกาะกับรากเป็นก้อนเค้กแบบนี้จะได้ย้ายง่ายนะ ถ้าดินแตกออกจากรากเนี่ยเดี๋ยวรากจะขาดนะ หลังจากนั้นก็กลบดินให้พอเสมอกับ ต้นเคล แค่นี้เองนะคะไม่ต้องไปกดแน่นอะไรมากมายเพราะเขามีก้อนดินก้อนเค้กนั่น หุ้มรากอยู่แล้วเนี่ยออกไหมรากก็จะกระเทือนน้อยที่สุดนะหลังจากนั้นก็มารดน้ำ
Okay.
น้ำเหลือล้างมือนะคะประมาณครึ่งลิตรนะ เราก็จะผสมเนี่ยนะคะช่วงเย็นนะเราจะผสมเป็น EM นะคะแต่ถ้าเป็นช่วงเช้าสายๆนี่ผสมจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะ
Okay.
น้ำครึ่งลิตรก็ใส่ไปสักครึ่งช้อนโต๊ะนะคะประมาณฝาหนึ่งเขย่าก่อนเนาะอันนี้ก็เป็นกลุ่มจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์เนาะ ช่วยหลายอย่างนะคะบำรุงทั้งดินแล้วก็บำรุงพืชนะให้พืชมีภูมิต้านทานดีนะแข็งแรงโตไวได้ผลผลิตดีนะคะ ต่างนานาป้องกันโรคพืชด้วยเนาะก็ลดลงไปพอชุ่ม
เหลือสักหน่อยนะหลังจากนั้นเหลือสักหน่อยเราก็จะหล่อไว้ในกระถางเลยนะคะ
ทีนี้ถ้าตอนเช้าเราทำอย่างนี้ทุกวันนะเรารดเฉพาะช่วงเช้าแล้วก็หล่อกระถางไว้กลางวันไม่ต้องรดเลยนะคะยิ่งกระถางนี่เป็นกระถางดินเผานะคะจะดีมากๆนะในการที่จะระบายความร้อนความอบอ้าวนะรากพืชเขาจะเดินได้ดีนะคือเขาจะมีความชุ่มชื้นเย็นอยู่ตลอดนะถ้าเป็นกระถางดินเผาที่ว่าน่าจะโอเคนะวิธีนี้
แล้วถ้าเคลนี่ปลูกกลางแจ้งแล้วก็โซนที่โดนแดดมากๆเนี่ยเราจะต้องรดน้ำเช้าเที่ยงเย็นนะคะแต่ว่าอันนี้ตอนเที่ยงนี่เราจะไม่รดเลยหรือเหลือมาถึงช่วงเย็นถ้าน้ำยังเหลืออยู่ถ้าเรา
ก็จะไม่ลดเลยนะคะ
Okay.